อ่าทือทือทือทุกคนมาเนอร์มาเนอร์กับเมนูเจ้าเจ้าแบบนี้ครับ เมนูลาบจี้นครับทุกคนลาบจี้น วันนี้นำเสนอเป็นลาบจี้นหมูเนาะลาบจี้นหมู ถามว่าเนี่ยคนเดียวกัน <laughs> อุ้ยไม่ได้เนี่ยคนเดียวครับทุกคน ซื้อครับซื้อซื้อกินอย่างเดียวครับนี่นะครับป้อมมีเวลาเนี่ยแล้วครับโอ้โหพี่เพื่อนๆวันนี้จะตาตุ๊บนิดๆนะครับบ่ฮู้ว่าไปเนี่ยอย่างมาตะคืนครับตาตุ๊บสงสัยอ่าน้องปังจะเอาลูกกุยปัดตามานะครับตะคืนอื้อหือครับตาตุ๊บนิดหน่อยอืมหวานมากทุกคนลาบหมูวันนี้เป็นลาบหมูนะครับ เครื่องในเยอะๆเครื่องในล้วนๆอื้อหืออืมผักขาวตองอ่ะอืมเขาห้องว่าอะไรอย่างเหรออ่าพริกลาบเด็ดมากหอมฉุยน้องปังกินได้กะอ๋อกินเลยกะ <coughs> ซื้อไก่ทอดนะครับให้น้องปังกิน เตรียมตัวไปเรียนพิเศษ ส่วนปอนั่น จดลาบครับจดลาบอื้อหือนี่ครับ <coughs> ผักกาดผักกาดที่มีรสชาติแบบ คิวๆเผ็ดๆนิดนึงอื้อหือกินเหล้าเออกินเหล้าอะกินข้าวต้องกินกับ <coughs> กับข้าวฮ้อนๆครับปะกับลาบจีนนี่มันถึงสุกไปในตัวทุกคนสุกไปในตัวลาบดิบ <coughs> ปะกับข้าวฮ้อนๆอืมยังเหนียวทุกคนลาบลาบหมูเหนียวมากอื้อหือปังชิมก่อนหืม อืม ดูครับทุกคน เมนูหัวแม่มือแดงครับ อื้อหือ ต้องกุยกุยกุยอีก โอ่งขะโลงควายนอนนะครับ แต่นี่คือโอ่งขะโลงหมูนอน อืม เขานึ่งฮ้อนๆ จะได้นึ่งคนเดียวครับ ซื้อกินเหมือนเดิม <laughs> เช้าๆแบบนี้ นี่ โอ่งขะโลงครับ <coughs> โอ่งขะโลงหมูนอน เพราะวันนี้เป็นลาบหมู อื้อหือ น้องปังทำหน้าสงสัยว่ามันอร่อยตรงไหน อยากรู้ก็ต้องลอง ว่าอร่อยอยู่ตรงไหน อืม นี่ครับ กำใหญ่ๆ กินลาบมันต้องกำใหญ่ครับ <coughs> เพราะว่าถ้ากินด้วยหมู่ด้วยฝูงมันจะได้อันอิ่มเร็วๆ อืม เหมาะ อืม หยุดบ่อยู่ทุกคน อร่อยจริง แต่แบบ <coughs> เจ้านี่เปิ้นฮื้อเครื่องในเยอะมาก ก็ว่าเฮาเป็นลูกค้าพิเศษบ่ฮู้ เครื่องในเยอะ ตับไตเครื่องในไส้พุงมีหมด อืม ผักข้าวตองหน้าฝนนี่มันจึงงามจ้ะนะครับ วันนี้ขออนุญาต <coughs> เจ้าๆแบบนี้ บ่ใส่น้ำยาล้างหัวเทพเลยนะครับทุกคน เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปทำงาน วันนี้มันยังวันเสาร์ยังทำงานอยู่ เป็นหน้าที่ <coughs> มันก็เป็น <coughs> แล้วมันก็เป็นความสุขในการทำงานด้วยนะครับ งานที่ทำแล้วมีความสุขคืองานที่เราทำแล้วสบายใจ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้างเพราะ บ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เลย มาแลงก็ปุ้นละทุ่มสองทุ่ม แต่ก็สบายใจ อืม <coughs> โอ้ใครฮื้อปีๆเปื่อนๆได้มากินด้วยกันครับ ลาบจี้น เมนูหัวมือแดงนะครับ เป็นลาบหมูมัน จะหวานนะครับ หวาน อืม ถึงหวาน ถึงเผ็ด หอมเครื่องเทศ น้องบางอร่อยก่อน หอมปังเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ แต่คนเมืองพานทำ เอ้า นี่ โอะโอะช่ำช่ำ อืม แต่ผักกับ <coughs> เปิ้นว่า เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ เปิ้นบ่จะได้เอาอันอิหยังก็ เอายาเอาหยังพ่นไปเนาะ ปลอดภัยเปิ้นว่า อืม เปิ้นว่าบ่ต้องกลัวเนอะเรื่องผักกับนี่นะกินไปเถอะ ปลอดภัยแน่นอน อืมก็จ้อนก็ล็อกให้กำ อื้อหือ อร่อยจ้ะ ที่หลุดเฟรมไปนี่คือไปควัดเข้านะครับ อืม <coughs> โอ้ เหลือแหมหลายอยู่ทุกคนเหลือแหมหลายอยู่ อืมเหมาะ กินลาบเจ้าจี ฮัสซานี่ต้องดึกๆเนาะลาบนี่เจ้าเจ้านะ ลาบแมลงกับล้ำครับ ลาบแมลงมันจะเสี่ยง น้ำยาล้างหัวเทพหนักหน่อย อืม ขออย่าใจจ้อนกระล็อก เข้าสาวบาไปเสี่ยงทุกคน <coughs> นี่ไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> มากินกัน
หมดเลย เริ่มตอนทำไมเป็นหน้า
อืม อืมไก่ทอดก็อร่อย โอเคทุกคนมีโทรศัพท์เข้านะครับเดี๋ยวไปหลังเกมกินต่อพอดีว่า ลูกเปล่าโทรมา จะเอาเสียงเนี่ยต้องกลัวแบบเสียงเสียงแน่นอนครับเดี๋ยวขอให้โทรศัพท์กันเจอกัน อี พี ต่อไปครับ